ครับการอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยโครงการนี้ชื่อว่าโครงการ Young Political Leadership ก็คือต้องการอบรมให้คนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่การเมือง แต่ว่าคนรุ่นใหม่ทางการเมืองไม่จำเป็นว่าจะเป็นนักการเมือง แต่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพครับ คนอยู่ในธุรกิจกีฬา ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจการค้า ธุรกิจส่งออก รวมทั้งธุรกิจพวกสตาร์ทอัพทั้งหมด รวมทั้งนักดีไซเนอร์ พวก ดีไซเนอร์ต่างๆ พวกนี้สไตลิสต์นะครับ เราก็จะร่วมอบรมกันและขับเคลื่อนไปด้วยกัน โดยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป คำว่า Young Political Leadership นั้นไม่ใช่หมายความว่าอายุน้อยๆนะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้ประกอบการใหม่ๆ อายุ สามสิบ กว่า ท่านก็สามารถที่จะมาร่วมโครงการนี้ได้นะครับ เชิญชวนนะครับ ทุกท่านที่สนใจจะเป็น Young Political Leadership ของประเทศไทย นะครับ มาร่วมกันอบรมเพื่อรวมพลังกันทำคุณความดี รวมพลังรวมใจตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ
ครับตัวผมเองผมจะรับผิดชอบเรื่องปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดนะครับ ผมจะรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องทักษะชีวิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องภัยภัยของแต่ละวันนะครับ ที่ มีความน่ากลัวเกี่ยวเรื่องยาเสพติดมีความน่ากลัวเกี่ยวกับภาวะของเด็กเนี่ยที่ไม่รู้เท่าทันของอาชญากรรมที่จะเข้ามาเราคงเห็นที่ผ่านมานะครับ แม้กระทั่งคนแก่จะกลับบ้านหาภรรยาเนี่ยพอเข้ามาก็โดนคนร้ายเนี่ยฟันมือกับขาดนะครับเด็กเข้าไปซื้อของในเซเว่นดีๆออกมาก็ถูกแทงไส้ไหลนะสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวคงจะเกิดตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า ถ้าคนที่เข้ามาในโครงการ Young Politics เนี่ยนะ จะได้ความรู้จากตรงนี้เข้าไปแล้วผมกล้าพูดได้เลยนะว่า ถ้าเด็กเนี่ยรู้เท่าทันกับปัญหาอาชญากรรมเนี่ย เราก็จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเราดีขึ้นแล้วก็ save ชีวิตเด็กได้เยอะครับ